สวัสดีค่ะ นางใสสิงห์ทอง อสมหมู่ที่สี่ เข้ารับการคัดเลือกเป็นอสมดีเด่น สาขาการจัดการสุขภาพชุมชน และอนามัยสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ปฏิบัติงานในหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลโป่นนกแก้ว ตำบลตะกุดไล อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดงขุยวิทยาคาร ได้รับการคัดเลือกเป็นอสม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา สิบแปด ปี คติประจำใจ จงยินดีที่เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ แรงบันดาลใจในการทำงาน รักในงานอาสา รักในการพัฒนาชุมชน อยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความสุข กิจกรรมของอสมในชุมชน สอดส่องดูแลให้คำแนะนำดูแลหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด ดูแลตรวจคัดกรองโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง คัดกรองสุขภาพตามช่วงอายุ ดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ การป้องกันโรคไข้เลือดออก โดยการสำรวจลูกน้ำยุงลาย พ่นสารเคมี ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ ติดตามเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในชุมชน การครองตน เป็นผู้มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ได้รับการตรวจสุขภาพ และตรวจคัดกรองตามกลุ่มโรค รวมได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จากรพสตเป็นประจำทุกปี เป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาพให้กับครอบครัวและชุมชน มีสุขภาพจิตใจดี มีศีลธรรมเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ มีครอบครัวอบอุ่นใส่ใจดูแลกันอย่างสม่ำเสมอ ชอบช่วยเหลือแบ่งปันให้ผู้อื่น และเสียสละเพื่อส่วนรวมให้แก่ชุมชนตลอดมา มีการพัฒนาตนเอง ศึกษาเรียนรู้ ใฝ่หาความรู้ เข้าร่วมอบรมต่างๆที่ได้รับเชิญ การครองคน เป็นแกนนำจัดกิจกรรมสุขภาพ เป็นจิตอาสาด้านพัฒนาหมู่บ้าน วัด โรงเรียน รพสต ตลอดจนชุมชนอื่น หน่วยงานและองค์กรต่างๆ จนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูจากชุมชน ชักชวนเพื่อนบ้านให้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาสาธารณสุข การติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงาน โดยเฉพาะรพสต โรงเรียน วัด องค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน การครองงาน ส่วนร่วมในการค้นหาปัญหาของชุมชน หรือการทำประชาคม บริการสาธารณสุข มูลฐานในชุมชน ให้คำปรึกษาด้านสาธารณสุข ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ไปยังอสมและประชาชนในหมู่บ้าน พัฒนาชุมชนแบบผสมผสาน เป็นแกนนำกลุ่มต่างๆในชุมชน การเป็นผู้นำทางด้านการดูแลสุขภาพ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในกิจกรรมต่างๆ ข้อมูลทั่วไปของหมู่ที่สี่บ้านเขาสัก มีจำนวนประชากรทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสอง คน หนึ่งร้อยห้าสิบหก หลังคาเรือน มีอสมเก้าคน ผู้ป่วยเบาหวาน สาม คน ผู้ป่วยความดัน ยี่สิบห้า คน และผู้พิการ หก คน บทบาทหน้าที่การดำเนินงาน การจัดการสุขภาพชุมชน และอนามัยสิ่งแวดล้อมของอสมคือ การจัดการมูลฝอยในครัวเรือนและชุมชน หนึ่ง มีส่วนร่วมในการจัดประชุมและประชาคมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สอง มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน สาม เข้าร่วมอบรมการคัดแยกขยะครัวเรือนสู่การจัดการขยะในท้องถิ่นโดย อบต.ตะกุดไล สี่ เข้าร่วมอบรมการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนโดย รพสต ห้า ดำเนินการคัดแยกขยะในบ้านและชุมชน การจัดการขยะเปียก ด้วยการทำหลุมทิ้งขยะเปียกในบ้านตนเองและในชุมชน ทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อนำไปใส่ต้นไม้แปลงผักสวนครัวได้ การคัดแยกขยะรีไซเคิล เพื่อนำไปจำหน่ายสร้างรายได้และลดปริมาณขยะ นอกจากนำไปขายและยังนำไปประดิษฐ์เป็นของตกแต่งและของใช้ได้ การจัดการขยะทั่วไป จัดเก็บใส่ถุงและใส่ถังให้เป็นระเบียบ โดย อบต.มีการจัดเก็บขยะมูลฝอยทั่วไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง การจัดการขยะอันตราย โดยมีจุดรวบรวมขยะอันตรายอยู่ที่ศาลาประชาคม โรงเรียน รพสต และอบต.อบต.เก็บขยะอันตรายเดือนละหนึ่งครั้ง มีการขยายการจัดการขยะไปสู่โรงเรียน วัด และชุมชน การจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ในชุมชน ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ความรู้ การคัดแยกขยะ การลดใช้ถุงพลาสติก การใช้ตะกร้าถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เดินรณรงค์สำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง รณรงค์ลดการเผาขยะชุมชน จัดกิจกรรมชุมชน จิตอาสารักสุขภาพรักสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ในชุมชน การปรับปรุงพื้นผิวการจราจรบนท้องถนน จิตอาสาทำกิจกรรมในวันสำคัญ กิจกรรมปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลงพื้นที่จัดการสิ่งแวดล้อม บ้านผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ยากไร้ ผลลัพธ์การจัดการขยะในชุมชน ลดปริมาณขยะในบ้านและในชุมชน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ลดอัตราการเกิดโรคที่มาจากแมลงลดลง ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความภาคภูมิใจ ภูมิใจในตนเองที่สามารถสร้างคุณค่าให้ขยะ ทำขยะให้เป็นเงินได้ ฝึกวินัยให้ตัวเอง ทำจนเคยชิน ทำให้บ้านของเราสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านของเราน่าอยู่ เป็นที่สะดุดตา เป็นตัวอย่างให้กับข้างบ้านและชุมชน ขอบคุณค่ะ